สวัสดีครับ boy bk นะครับ วันนี้มาส่งงาน ตัวนี้นะครับ แก้งานให้ลูกค้า ตัวนี้มาจากจังหวัดสุราษฎร์นี่เองนะครับ มาจากบ้านดอนนะครับ ก็ทีแรกแกส่งมาที่แม็ก เพราะว่ามีปัญหาที่แม็กอย่างเดียว ก็คือวาล์วอัดเนี่ย มันรั่ว ผมก็เลย test อย่างอื่นให้ด้วย ก็ครบทั้งหมดก็คือซ่อมแค่วาล์วอัดอย่างเดียว ก็แค่100 บาทนะครับ ผมก็แก้ละ แต่ด้วยความที่มันมาแต่แม็กนะเนาะ อัดแก๊สได้ สมมุติว่าอัดแก๊สผมอัดไว้เต็มแล้วนี่ มัน 100% อยู่แล้ว อัดไม่เข้า ตอนนี้ปัญหาก็คือ ตอนที่ลูกค้ารับของแล้วเนี่ย เขาอัดแก๊ส เขาบอกว่าอัดไม่ค่อยเข้า ซึ่งตอนผม test เนี่ย แก๊สผมก็ใกล้หมดละ กระป๋องที่แล้ว อันนี้กระป๋องใหม่ ผมก็อัดเข้าอยู่ แต่ด้วยผมไม่ได้ test แกบอกว่าอัดไปใส่ลูกได้นิดเดียว ยิงแค่ 2-3 นัดมันก็หมดละ แสดงว่ามันอัดไม่เข้า ผมก็เลยบอกว่าขอแก้ตัวมาอีกทีนึงนะ เดี๋ยวผมแก้ให้ แล้วก็เอาปืนมาด้วย ผมจะได้ test ซะให้เรียบร้อย ซึ่งผม test เรียบร้อยแล้วนะ แต่ปัญหาคือเขาเอามา2กระบอก แล้วกระบอกหนึ่งเนี่ยรออะไร หาอะไรไม่ได้นะครับ ย่อ KSC หาอะไรไม่ได้ เป็นเรื่องของปากแม็กกับอะไรนะจำไม่ได้ละ2อย่างช่างมันก็เลย2กระบอกก็เลยไม่ได้คืนแกสักที ทีนี้แกคงอยากเล่นกระบอกนี้แหละ ก็เลยต้องรีบถ่ายรีวิวนะครับ ส่งงาน จะให้แกได้ดูว่า 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 นัดเนี่ย ยิงหมดไหม นี่ผมใส่ 100% แล้วนะ ก็ได้ดูความแรงของปืนไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ดูด้วยว่าแก๊สเนี่ยอัดเข้าแล้ว โขกยิง2นะ 322 331 339 เกือบ340 ฟุตเลยนะ 339 ยิงโขกครับ 300 กว่านะ ประมาณ 5 นัดละ ก็เหลืออีกประมาณ 15 นัด ผมก็จะยิงให้หมด 15 นัดนะ หมดแล้วนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมด ไดไฟ ตีต่างว่ายังมีลูกอยู่ ผมยังยิงได้อีก 4-5 นัดเลยนะ นั่นหมายความว่า เราแก้เรื่องแก๊สเข้าไม่เต็ม แล้วยิงลูกไม่หมด ยิงได้แค่ 2-3 นัดแล้ว แก๊สหมดเนี่ยนะ หายแล้วนี่ผมใส่ไป 20 นัด ไดไฟทิ้งอีก 5 นัด ก็เท่ากับ 25 นัด แล้วแก๊สยังเหลืออีกนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่วิธีการเล่นก็คือ ใส่ลูกใหม่ ก็ใส่แก๊สให้เต็มอีกเหมือนเดิม จนกว่าเราจะเลิกเมื่อไหร่นะครับ เราก็ไม่ต้องเติม เราก็ทิ้งแก๊สไว้ในแมกกาซีน 20-50% นะครับ เพื่อให้มันเลี้ยงเบ่งโอลิงไว้นะครับ เวลาเราจะเล่นใหม่มันจะได้ไม่รั่วนะครับ กระบอกนี้ก็ขอจบรีวิวแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง เดี๋ยวผมทิ้ง address ไว้ที่ description box สวัสดีครับ